SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์ เราจะทดสอบ LLM ในด้านที่นอกเหนือจากแค่ความแม่นยำในการตอบคำถามได้หรือไม่นะครับ วันนี้มาเล่างานวิจัยให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ SE Corner episode 196 กับผมชัยยงรักขิตเวสกุลนะครับ episode นี้หยิบงานวิจัยตัวเอง ที่ทำกับทีมนักศึกษาแล้วก็ อาจารย์ที่เป็นคู่ความร่วมมือมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เพิ่งได้รับการตอบรับให้ตีพิมพ์ไป เร็วๆนี้เลยนะครับ จริงๆก็คือเพิ่งได้รับการตอบรับให้ตีพิมพ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะก็ จะเป็นงานวิจัยนะครับเรื่อง Test it before you trust it นะฮะ Applying testing for trustworthy in context learning นะครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ เรียกว่าเอาหลักการด้าน วิศวกรรมซอฟต์แวร์มาใช้ในการทดสอบ LLM นะ Large Language Model ก็ได้รับการตีพิมพ์นะครับที่ conference ชื่อ International Conference on Natural Language and Information System นะครับหรือว่า NLDB นะก็จะ เกิดขึ้นใน เดือนกรกฎานะครับที่จะต้องไป present นะก็เนื้อหาคือยังไงนะครับพอดีงานนี้ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วต้องให้เครดิตหลักกับอาจารย์ธีรเดชราชรักษ์นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ที่ศึกษาด้าน Logic Reasoning นะฮะ Machine Learning ตอนนี้ท่านเป็น รองศาสตราจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยโทโฮคุที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าตอนที่ทำงานกันตั้งแต่แรกเนี่ยจริงๆอาจารย์ท่านยังอยู่ที่ JAIST นะครับที่ Japan Advanced Institute of Science and Technology ที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน คือปกติแล้วก็จะมีการส่งนักศึกษาไปฝึกงานนะครับจากที่คณะ ของผมเนี่ยที่คณะ ICT มหิดลก็ได้ส่งนักศึกษาไปคนหนึ่งนะครับก็ชื่อข้าวฟ่างชมกรนะครับนักศึกษาก็ไปทำงานกับอาจารย์ธีรเดชอาจเรียกอาจารย์ X แล้วกันนะครับถ้าอาจารย์ X ก็มีหัวข้อเนี้ยที่สนใจก็คือว่าเราสามารถจะทดสอบ LLM นะครับโดยใช้หลักการ behavioral testing ที่มันเป็นหลักการที่มีอยู่แล้วใน software engineering ได้ไหม แล้วเราก็เริ่ม explore นะครับดูงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็หาวิธีมาจนสุดท้ายเราก็ได้งานนี้ออกมานะครับผลลัพธ์ก็น่าสนใจด้วยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างแรกต้องเล่าก่อนว่า คือเราคิดว่า LLM เนี่ยมันเป็นเสมือนซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งก็ได้เนาะแม้ว่ามันจะไม่ใช่เป็นซอฟต์แวร์ในรูปแบบ เดิมที่เราเคยคิดกันคือเป็นการเขียนโค้ดแล้วก็ระบุ instruction ให้มันทำงาน แต่ว่าอันนี้มัน LLM มันเป็น language model ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการให้ข้อมูลจำนวนมากๆ แล้วมันก็เรียนรู้ที่จะสร้างคำตอบออกมาด้วยตัวเอง แต่ถ้าเราคิดว่ามันก็คือซอฟต์แวร์อย่างหนึ่งที่มันรับ input แล้วมันก็ให้ output ออกมาเนี่ย มันก็น่าจะใช้หลักการ software testing ไปใช้กับมันได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งปกติแล้วการทำ software testing เนี่ยมันก็ทำได้หลายรูปแบบเนาะ เช็คความถูกต้องของคำตอบปกติ ก็ดูว่ามันคำตอบมันถูกต้องไหม accuracy มันเท่าไหร่ แล้วก็มีการทดสอบอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นทดสอบเรื่องการ ทดสอบ performance นะครับ scalability security แต่มันจะมีอยู่มุมหนึ่งที่น่าสนใจเขาเรียกว่าเป็นการทดสอบแบบ metamorphic testing metamorphic testing เนี่ยมันเป็นการทดสอบที่ เอาไว้ใช้ในตอนที่เราไม่รู้แน่ชัดในบางกรณีว่า คำตอบของมันเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถใช้วิธีการก็คือถ้าเรารู้ว่ามันมี input 2 ตัวนะครับที่ มันมี metamorphic relation ก็คือว่า มันมีความเท่าเทียมกัน เช่นสมมุติว่าตัวอย่างตัวคลาสสิกก็คือว่าถ้าให้ เราจะทดสอบ method sin นะ sin ที่หาค่า sin เนี่ย sin cos tan นะครับ ถ้าเราให้ sin ของ x มันจะต้องได้ค่าเท่ากับ sin ของ pi ลบ x ซึ่งถ้าเราใช้หลักการนี้เรารู้ metamorphic relation นะครับ เราก็สามารถทดสอบซอฟต์แวร์ได้ว่าถ้าเราให้ค่า x กับค่า pi ลบ x ค่ามันจะต้องเท่ากัน โดยที่ไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำว่าสุดท้ายแล้วค่ามันจะต้องเป็นเท่าไหร่เนาะสมมติว่าเราจะเขียนโปรแกรมเพื่อจะคำนวณอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างซับซ้อนอะแล้วก็คนที่ เขียนโปรแกรมเนี่ย ก็อาจจะไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าค่าที่มันควรจะต้องเป็นจริงๆมันคือเท่าไหร่เนี่ยเราใช้วิธีนี้เพื่อหาค่า 2 ค่าที่มันสมควรจะได้คำตอบเหมือนกัน แล้วมาดูซิว่าถ้าเราให้เข้าไปแล้วมันได้คำตอบเหมือนกันไหม ถ้าได้คำตอบเหมือนกันก็ยังโอเคระดับหนึ่งว่าอย่างน้อยมันก็ยังคำนวณออกมาได้เท่ากัน แต่ถ้าออกมาแล้วคำตอบไม่ตรงกันเลย อันนี้ก็ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการของตัว metamorphic testing ถ้าเรามา apply กับ ตัว large language model เนี่ยมันจะทำยังไงนะครับ พอดีมันจะมีงานที่เกี่ยวข้องอันหนึ่งก็คือเป็น paper ที่ คิดวิธีการนะเขาเรียกว่า checklist ซึ่งก็คือเอาวิธีการของ metamorphic testing มาใช้นี่แหละ เอาคำที่เราต้องการจะ โยนเข้าไปให้ natural language model เนี่ยมันหาคำตอบหรือว่าให้มันทำพวกวิเคราะห์ sentiment เนี่ย เราลองเอาคำนั้นมาปรับ นะฮะแล้วเราเปลี่ยนมันเปลี่ยนรูปแบบคำแล้วดูซิว่าคำตอบมันจะยังเหมือนเดิมไหม ซึ่งหลักการนี้เราก็เอามาใช้ในงานนี้ก็คือว่าเราเนี่ยจะมี Data ที่เราจะส่งให้กับ LLM นะครับ สมมติว่ามันเป็นงานที่ต้องหา sentiment ของประโยคนะ I feel so tired นะ ผมรู้สึกเหนื่อยมากเลย มันก็ มันก็ควรจะได้sentiment ออกมาเป็น negative ใช่ไหมครับ ถ้าเรา test ปกติเราก็จะ test ว่าถ้าเราให้ประโยคนี้เข้าไป แล้วมันจะออกมาเป็น negative ไหม แต่ว่าพอเราเอาใช้มาเอาหลักการเรื่อง metamorphic testing มาใช้ เราสามารถ test มันมากไปกว่านั้นได้ เช่น ถ้าผมเปลี่ยนคำว่า I'm so tired เป็น I'm so exhausted เนาะก็เปลี่ยนคำว่า tired เป็น exhausted ก็คือมันเหนื่อยเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันเป็นอีกคำหนึ่งแทนที่ด้วย synonym ของมัน มันจะยังตอบเหมือนเดิมไหมกับตอนที่บอกว่า I'm so tired หรือเปล่า หรือว่าเราเปลี่ยนจากคำว่า I'm so tired เป็นใครสักคนที่ไม่ใช่เรานะ Jane ก็ได้ Jane is so tired มันจะยังได้ negative เหมือนเดิมไหมนะฮะ หรืออีกหลักการหนึ่งก็คือเราทำ negation คือเราสลับประโยคโดยการให้มันเป็น not ของมัน แล้วก็สลับคำอีกทีหนึ่งให้เป็น antonym เนาะมันค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะฮะ เช่นอย่างว่าถามว่า Would it be common to find a penguin in Miami? เราก็เปลี่ยนเป็น Would it be not uncommon to find a penguin in Miami? ก็จะเห็นว่าแม้ว่าเราจะ negate ประโยค แต่ว่ามันยัง preserve หรือว่ามันยังคงความหมายเดิมอยู่นะฮะ เราก็จะมีทั้งหมดอยู่ 9 แบบนะครับ ขอนับก่อนนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ ขออภัยมี 8 แบบนะครับ แล้วก็อย่างอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเช่นการเพิ่มคำนะฮะ การดูซิว่าถ้าเราใส่คำที่มันอาจจะมี bias เช่นใส่เพศเข้าไป ใส่เชื้อชาติเข้าไป ใส่เกี่ยวกับประเทศใด ๆ เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ผลมันเปลี่ยนไปไหมนะฮะ การสลับตัวอักษรให้เหมือนกับคล้ายๆ การพิมพ์ผิด เช่น สลับแค่ 2 ตัวที่ติดกันเนี่ย เหมือนเรากดคีย์บอร์ดแล้วเราสลับตัวกันอย่างเงี้ย มันคำที่ออกมาอ่านอาจจะอ่านพอรู้เรื่องนะ แต่มีสลับกันอยู่แค่ตัวเดียวเนี่ย มันจะถูกไหมนะฮะ การใส่เพิ่มประโยค past tense เข้าไปด้านหน้า เพื่อให้หลอกมันนิดนึงว่าเออ มันจะรู้ไหมว่าสุดท้ายแล้วประโยคไหนเป็นประโยคจริงอย่างเงี้ยนะครับตัวอย่าง หรือเปลี่ยนจากpassive เป็นactive เป็น passive voice อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นวิธีการที่เราใช้คำเรียกว่ามันคือการทำ perturbations ก็คือว่าเราพยายามจะเปลี่ยน input ให้มันมีรูปแบบที่แตกต่างไป แต่มันยังคงความหมายเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นหลักการการทดสอบของเราเนี่ยก็คือว่าถ้าเรามี input ตัวหนึ่งเราจะใส่ perturbation พวกนี้เข้าไป แล้วเราก็จะยิงเข้าไปให้กับ LLM ตัวที่เราต้องการทดสอบ แล้วเราก็ดูซิว่ามันยังจะตอบคำตอบเหมือนกับตัว original ตัวเดิมไหมนะฮะ หลักการทั้งหมดก็จะมีแค่นี้เลย เราเนี่ยได้ทำการทดสอบโดยการเลือกนะครับ Data จาก Sentiment Analysis มา 50 รายการนะฮะ Question Answering ก็คือเป็นการให้คำถามแล้วให้มันตอบคำตอบเนี่ยอีก 50 รายการ แล้วเราทดสอบกับโมเดล 2 ตัวก็คือ GPT-4o กับ Gemini 2.0 Flash ผลลัพธ์นะฮะก็คือว่าพอเราทำแบบนี้เนี่ยเราพบว่า คือพอเราเปลี่ยน คำนะครับ มันโมเดลมันจะมี คำตอบที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่บ้างนะครับ สมมุติว่า ถ้า เป็นตัวเอาเป็น GPT-4o ก่อนนะครับ taxonomy เนี่ย ก็คือหมายว่าเราเปลี่ยนคำด้วย synonym เนี่ย ถ้าเรามีการเปลี่ยนนะ มันจะมีผิดอยู่ประมาณ 16%ถ้าเราทำการพิมพ์ผิด มันก็จะผิดอยู่ประมาณ 16%เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ถ้าเรา เพิ่มคำเข้าไปเป็นพวก adverb อะไรเข้าไปเนี่ย มันจะผิดประมาณ 12%ถ้าเป็น Gemini นะฮะ ก็จะคล้ายๆกันนะ ในบางกรณีก็อาจจะผิดเยอะกว่า เช่นถ้าเราใส่ negation เราเปลี่ยนประโยคให้เป็นลบ แล้วก็เปลี่ยนตัว verb หรือ adjective ให้เป็นลบเหมือนกันเนี่ย มันก็จะผิดประมาณ 22%เลย คือเอาเป็นสรุปว่าใช้วิธีการนี้แล้วเนี่ย แม้ว่าจะเป็นโมเดลหลักๆ ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ก็มีโอกาสตอบผิดได้นะครับ ตัวอย่างที่เรานั่งดูมาเลยนะ ยกมาเป็นตัวอย่างก็เช่นว่า ถ้าเรา เปลี่ยนคำนะฮะ เช่น I am really hungry ตอนแรกเนี่ย GPT-4o มันจะบอกว่าเป็น neutral นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนคำเป็น I am really starving มันจะกลายเป็น negative ก็อันนี้ก็ เปลี่ยน sentiment นะฮะ หรือว่าเราเปลี่ยนคำว่า this software is very complicated เป็น this software is very complex มันก็เปลี่ยน sentiment เหมือนกันนะครับ เพราะนั่นคือการเปลี่ยนคำเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มีผลทำให้คำตอบมันเปลี่ยนไป หรือ sentiment มันเปลี่ยนไป การพิมพ์ผิดอันนี้ก็เจอหลายเคสเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นคืออันนี้ก็จะเป็นสรุปมาสั้นๆนะครับ ก็ เราได้เจอก็ไม่เชิงเจอเนาะจริงๆเป็นการเอาหลักการที่มีการนำเสนออยู่แล้วนั่นแหละมา apply เข้ากับการทดสอบ LLM นะครับแล้วก็เป็นงานที่นักศึกษาเนี่ยได้ทำแล้วก็มีการทำออกมาเป็น tool ด้วยเป็นเครื่องมือแบบ automate ซึ่งเดี๋ยวจะไว้มาเล่ากันให้ฟังกันในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ เป็นแนวทางที่สนุกสนานดีผมทำแล้วก็สนุกมากนะฮะแล้วก็คิดว่ายังมีโอกาสให้ทำอีกเยอะเลย เช่นสมมติเอามาใช้กับ LLM ภาษาไทยได้ไหม เรามีวิธีการเปลี่ยน Input ภาษาไทยโดยใช้หลักการ perturbation คล้ายๆกันได้ไหมอย่างไรนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องงานวิจัยที่มาฝากกันใน episode นี้นะครับ ก็หวังว่าจะ น่าสนใจสำหรับทุกท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าหยิบเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังกันต่อครับ ขอบคุณที่ติดตาม SE Corner แล้วพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ